สวัสดีค่ะ ยายเจ๊มาแล้วค่ะ มาตามนัดค่ะ เป็นยังไงคะ เลขดับล่างที่ยายเจ๊ให้ไป วันนี้ยายเจ๊มาตามนัด ยายเจ๊จะให้เลขเด่นนะคะ เลขเด่น เลขเด่น งวดที่แล้ว นี่ค่ะ งวดวันที่1 เมษายายเจ๊ให้ 0 3 5 6 ค่ะ ออกตัวบน 0 7 ปังๆนะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้ยายเจ๊มาให้อีกค่ะ ยายเจ๊จะให้สูตรด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะ สูตรที่ยายเจ๊จะนำมาคิดหาเลขเด่นให้ จะนำมาจากเลขที่ออกในรางวัลที่1และเลข2ตัวล่างของงวดวันที่1 เมษาค่ะ เรากำลังมาคิดสูตรเลขเด่นวันที่16 เมษายน รางวัลที่1ของวันที่1 เมษายนงวดที่แล้วนะคะ 0 8 7 9 0 7 2ตัวล่างนะคะ 9 9 สูตรที่เราจะคิดหาเลขเด่นงวดนี้สูตรที่1หลักแสนตัวบนนะคะ บวกด้วย5เลขคงที่นะคะ เพราะฉะนั้น แสนตัวบนคือ0บวกด้วย5เราได้แล้วค่ะ1ตัว สูตรที่2เราใช้หลัก10ตัวบนนะคะ บวกด้วยหลักหน่วย ตัวบน บวกด้วยหลัก10ตัวล่าง หลักสิบตัวบน งวดที่แล้วคือ0นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยตัวบน คือ7บวกด้วยหลักสิบตัวล่างคือ9ได้16นะคะเพราะฉะนั้นเลขตัวที่2ที่เราได้งวดนี้คือ6ค่ะ สูตรที่3เราใช้หลักสิบตัวล่างค่ะ บวกกับหลักหน่วยตัวล่างค่ะ เพราะฉะนั้นหลักสิบล่างเราเลข9นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลข9เท่ากับ18เพราะฉะนั้นเลขตัวที่3ที่เราได้คือเลข8สูตรที่4นะคะ เราใช้หลักสิบตัวบน บวกด้วยหลักหน่วยตัวบน บวกด้วยเลข2ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้หลักสิบตัวบนคือเลข0บวกด้วยหลักหน่วยตัวบนคือเลข7บวกด้วย2คือเลข9ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขเด่น เลขเด็ด ปังปังงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ที่จะถึงนี้ ยายเจ้ให้เลข5เลข6เลข8แล้วก็เลข9ค่ะ งวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ แม่นแม่นปังปังชัวชัวนะคะ ขอให้ทุกคนเฮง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 ค่ะ รอวันที่ 16 นะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ